เพียนเวียนว่ายอยู่ในลำคลอง ปลากระป๋อง ปลากระป๋อง เลี้ยงได้ก็ไม่โต ปลากระดี่ ขี่ปลากระโห้ มือซ้ายเท้าสะเอว ปาท่องโก๋ ทอดอยู่หน้าปากซอย แล้วยก ก้าวเท้าขวามาข้างหน้า จึงจึง โป้งโป้ง ชึง โป้งโป้ง ชึง โปร่งโปร่ง โปร่งโป้ง ชึง ยกด้วยนะ โอเค ได้ท่าเนาะ ปลาตะเพียนเวียนว่ายอยู่ในลำคลอง ปลากระป๋องเลี้ยงได้ก็ไม่โต ปลากระดี่ขี่ปลากระโห้ ปาท่องโก๋ทอดอยู่หน้าปากซอย โป้งโป้งชึง โป้งโป้งชึง โปร่งโปร่ง โปร่งโป้งชึง อ่ะ ปลาตะเพียนเวียนว่ายอยู่ในลำคลอง ปลากระป๋องเลี้ยงได้ก็ไม่โต ปลากระดี่ขี่ปลากระโห้ ปาท่องโก๋ทอดอยู่หน้าปากซอย โป้งโป้งชึง โป้งโป้งชึง โปร่งโปร่ง โปร่งโป้งชึง